สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนนะครับ รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone 2 รุ่นนะครับ ซึ่งก็จะเป็น iPhone XR นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่จะนำราคามาเปรียบเทียบกันก็คือ iPhone 11 นะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้ผมได้เคยนำมาทำคลิปเปรียบเทียบกันหลายคลิปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทียบในเรื่องของสเปคนะครับ หรือเทียบในเรื่องของราคาโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ซึ่งในเรื่องของราคานั้นก็จะมีการปรับลดราคาลงมาเรื่อยๆนะครับสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ในเรื่องของสเปคขนาดเท่ากันนะครับ หน้าจอ 6.1 นิ้ว ด้านหน้าเหมือนกันนะครับ จะต่างกันก็คือในเรื่องของกล้องหลังที่ XR นะครับให้กล้องมา 1 ตัว ส่วน iPhone 11 ให้กล้องมา 2 ตัว ตรงนี้ทุกท่านทราบกันเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาดูราคาแล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับในช่วงปลายเดือนพฤษภากันสำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อ iPhone มาใช้งานนะครับหรือว่าอยากจะเปรียบเทียบ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้มาดูราคากันนะครับว่าน่าสนใจไหมสำหรับ iPhone XR แล้วก็ iPhone 11 นะครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 11 แล้วก็ iPhone XR อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 26 พฤษภาคม ปี 2023 เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 11 นะครับโปรโมชั่นลดราคาล่าสุดก็สามารถซื้อได้ในราคาไม่ถึง 16,000 บาทนะครับซึ่งก็จะเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยด้วยร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับขายโดยทางร้าน iStudio น่าจะเป็นร้านที่มีราคาถูกที่สุดนะครับสำหรับการสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยนะครับจากราคาปกติ 22,100 ก็ลดราคาเหลือ 15,899 บาทเท่านั้น ช่วงนี้ Lazada มีการจัดแคมเปญลดราคาช่วงสิ้นเดือนนะครับก็คือจะเป็นโปร Payday ของเขาลดราคาตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคมถึงวันที่ 1 มิถุนายน ปี 2566 นะครับในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด 6 สีนะครับแต่ว่าบางสีตอนนี้สินค้าก็จะหมดชั่วคราว ความจุมี 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันนะครับแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ส่วนร้านที่ 2 ร้านนี้ขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับเป็นร้าน Lastmore สำหรับ iPhone 11 without adapter นะครับเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยผลิตปี 2023 ในเรื่องของราคานะครับขายอยู่ที่ 18,390 บาท ราคานี้เป็นความจุ 128 กิกะไบต์นะครับถ้าเป็น 64 กิกะไบต์ก็ 16,150 บาท วิธีการจ่ายเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนได้ 10 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 1,615 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 6 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 11 จากแอป Lazada ที่ผมได้เลือกเอาร้านที่มีราคาถูกที่สุดนะครับมาให้ท่านได้สั่งซื้อกัน ถ้าท่านอยากจะสั่งซื้อกดสั่งซื้อได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วน iPhone XR นะครับจาก Lazada ก็จะมีเป็นเครื่องไทยเท่านั้นนะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันมีขายทั้งความจุ 64 แล้วก็ 128 GB ตัวเครื่องรับประกันร้าน 1 ปีนะครับจากราคาปกติ 18,800 บาท ก็ลดราคาให้เหลือ 8,969 บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ 1 ปี อีกร้านหนึ่งสำหรับ iPhone XR นะครับร้านนี้มีขาย 3 ความจุ ตัวเครื่องเป็นโมเดล TH หรือว่าเป็นโมเดลไทยนะครับประกันเป็นประกันร้าน 1 ปี ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 9,499 บาทนะครับสำหรับความจุ 64 GB สำหรับสีมีทั้งหมด 6 สีนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone XR จากทางด้านแอป Lazada นะครับท่านชอบร้านไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อหรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนซื้อได้เลยนะครับลิงก์ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปทั้ง iPhone 11 แล้วก็ iPhone XR นะครับส่วนราคาจากแอป Shopee นะครับท่านใดที่อยากจะสั่งจาก Shopee ก็มีราคามาให้ดูกันนะครับ iPhone 11 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยโมเดลไทยเป็น New Box นะครับในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 16,100 บาทสำหรับความจุ 64 GB ถ้าเป็น 128 GB ก็ 18,400 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับมีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วย 180 บาท แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับส่วน iPhone XR จาก Shopee นะครับมีขายความจุ 64 แล้วก็ 128 GB ตัวเครื่องเป็นโมเดล TH หรือว่าโมเดลไทยนะครับประกันเป็นประกันร้าน 1 ปี ราคาเริ่มต้นที่ 9,188 บาทสำหรับความจุ 64 GB ถ้าเป็น 128 GB ก็ 9,688 บาทเท่านั้น ซื้อร้านนี้มีหัวชาร์จเร็วนะครับ ชาร์จได้เร็ว 20 วัตต์ รวมไปถึงสายชาร์จ แล้วก็ยังมีเคสแถมให้ด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ลิงก์ของ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิป นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับสำหรับ iPhone 11 แล้วก็ iPhone XR ท่านสามารถนำราคามาเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ ซึ่งราคาโดยรวม iPhone 11 ก็จะสูงกว่า iPhone XR อยู่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่า iPhone 11 จะเป็นเครื่องศูนย์นะครับ ส่วน iPhone XR ปัจจุบันจะมีขายเฉพาะเครื่องไทยเท่านั้น ท่านชอบรุ่นไหน มีงบเท่าไหร่นะครับก็สามารถเปรียบเทียบราคากันได้ ในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับสำหรับ iPhone 11 ปัจจุบันยังมีขายครบทุกค่ายมือถือนะครับไม่ว่าจะเป็น AIS True หรือว่า dtac นะครับแต่ว่า iPhone XR นั้นข้อมูลล่าสุดนะครับจะมีเฉพาะที่ค่าย True Move H เท่านั้น แต่ว่ายังไงท่านสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับมาดูตัวอย่างของโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรกันนิดนึงนะครับสำหรับ iPhone 11 แน่นอนว่าซื้อถูกที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 5,190 บาท เป็นโปรโมชั่นการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับท่านอยากจะซื้อ iPhone 11 ราคานี้ก็ต้องย้ายค่ายมาใช้ dtac นะครับอยากจะผ่อนได้นะครับเป็นโปร dtac สบายเปย์ผ่อนเพียงเดือนละ 530 บาทต่อเดือนเท่านั้น ยังไงแล้วถ้าท่านอยากจะผ่อนสามารถไปสอบถามได้นะครับที่ศูนย์ dtac ส่วนโปรโมชั่นสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่นะครับหรือว่าลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 90 วันขึ้นไปก็ซื้อได้ราคา 6,690 บาท รวมไปถึงโปรลูกค้า dtac นะครับอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปก็ซื้อได้ราคา 6,690 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับตัวอย่างโปรโมชั่นมีให้เลือก 3 โปรนะครับโปรแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 ซื้อได้ที่ราคา 6,690 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 8,690 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเช่นเดียวกันแล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 11,890 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับซึ่งทุกโปรถ้าเราซื้อจะมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสำหรับ iPhone 11 ของทางด้านค่าย dtac นะครับก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับส่วน iPhone 11 จากทางด้านค่าย True Move H นะครับก็มีการจัดโปรโมชั่นลดราคาให้เช่นเดียวกันสำหรับความจุ 128 GB ซื้อได้ที่ราคา 9,100 บาท แต่ว่าถ้าเป็น 64 กิกราคาแพงกว่านิดนึงนะครับ 9,950 แนะนำให้เลือกเป็น 128 กิกดีกว่า สั่งซื้อออนไลน์ใส่โค้ดนะครับได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,200 บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับสำหรับ iPhone 11 ความจุ 128 GB แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบัน True Move H นะครับซื้อได้ที่ราคา 9,100 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 11,950 บาท เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,210 บาทนะครับถ้าเลือกเป็นโปร 899 ก็ราคา 13,200 โปร 699 ราคา 14,650 คนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคา 9,100 สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์ ซื้อได้ที่ราคา 9,100 บาท เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 4,494 บาท โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 11,950 แล้วก็โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 13,200 เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 19,200 บาทสำหรับความจุ 128 GB นะครับ ส่วน iPhone XR นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้ามีตอนนี้สำหรับเครื่องพร้อมโปร แต่เน้นนะครับว่าอาจจะไม่มีสินค้าแล้วก็ได้ ราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรล่าสุดนะครับ ก็ซื้อได้ที่ราคา 7,400 บาท เป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ ราคาเครื่องเปล่าเขาขายอยู่ที่ 17,900 ซึ่งแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตรายเดือนนะครับ แบบแรกเป็นโปร 1299 ซื้อได้ที่ราคา 7,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,500 บาทนะครับ สัญญา 12 เดือน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ค่าโทร 850 นาที โปร 1099 ซื้อได้ที่ราคา 8,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,500 บาท สัญญา 12 เดือน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ค่าโทร 650 นาที แล้วก็โปร 899 นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 9,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 สัญญา 12 เดือน อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ค่าโทร 400 นาทีนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อหรือว่าไปสอบถามได้นะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการเปรียบเทียบราคาสำหรับ iPhone 2 รุ่นนะครับ iPhone 11 แล้วก็ iPhone XR ท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษ กดสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Lazada หรือว่า Shopee ส่วนท่านที่อยากจะซื้อพร้อมโปรนะครับ iPhone 11 ยังมีขายทุกค่ายมือถือ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ